นี่คือทางเลือกทางออกที่อีสานบ่เจ้าเอามาบอกแต่เห็นผล สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ สมุนไพรดีมีคุณภาพทำแล้วเห็นผล รีบหารีบทำถ้าผู้ใดเป็นตามอาการที่อีสานบ่เจ้าสิว่าต่อไปนี้นะครับ วิงเวียนหัวมักมีอาการวูบวูบนะพี่น้องนะแล้วก็น้ำในหูบ่ทอกันโรคกระเพาะบ้านหมุนแบบนั่งอยู่จากพักหนึ่งพอลุกขึ้นน่ะเซและๆนั่นแหละครับนั่นคือพวกบ้านหมุนและเป็นผลดีต่อคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนโรคไตอาการบวมน้ำเท้าน้ำขานะครับนี่คือประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงจากผู้เอาไปเฮ็ดเอาไปทำแล้วก็ได้ผลดีนะครับเป็นสมุนไพรหาง่ายๆมีอยู่ทั่วไปบ่ต้องซื้อบ่ต้องเสียตังค์ขอเพียงแค่หา
มาค่ะ จะพาไปดูและพาไปเก็บนะคะ นี่ค่ะ ต้นน้ำนมราชสีห์ค่ะ
ลักษณะนี่เลยนะครับต้นน้ำนมราชสีห์นะครับเบิ้งเอานะครับนี่ถ้าเขาเด็ดเด็ดใบเด็ดใบมันก็สิมียางออกมานะครับนี่ยางมันเห็นบ่นะครับถ้าผู้ใดเป็นปากนกกระจาบกะเอายางตัวนี้ไปทาหายแน่นอนนะครับวิธีการเก็บเดี๋ยวสิให้อีหล่าเก็บให้เบิ้งนะครับนี่คือต้นน้ำนมราชสีห์นะครับ
นี่ค่ะ เอาทั้งรากเลยค่ะ
เอาถอน ถอนเอาถึงหากมันนะพี่น้องนะถอนเอามานี่จังสี่เลยนะครับถอนเอาเบิดหรือสิบ่เอาก็ได้บ่เป็นหยังนะครับเอาความจริงเอาได้เบิดทุกส่วนทุกส่วนของต้นน้ำนมราชสีห์นะครับนี่
ต้นใหญ่มาก
เก็บมาได้ล้างน้ำสะอาดนะพี่น้องนะนะนี่เก็บมาเพื่อเป็นตัวอย่างขั้นตอนต่อไปอีสานบ่เจ้าสิบอกได้จังสี่แล้วให้พี่น้องเอาไปสับหรือว่าไปหั่นเป็นชิ้นน้อยๆนะพี่น้องแล้วก็ไปตากแดดให้แห้งนะจากเมื่อก็สร้างขอให้มันแห้งเท่านั้นเอง <laughs> ง่ายๆ วิธีทำกินให้พี่น้องเอาไปจากประมาณกำมือหนึงนะพี่น้องนะกำมือหนึงแล้วก็ไปต้มหรือสิเอาเฮ็ดเป็นชงชาจากหยิบหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำห้อนเท่านั้นเองนะครับการกินการกินก็ถ้าความจริงอ่ะกินเช้าเที่ยงเย็นก็ได้นะพี่น้องหรือเช้าเย็นยังเสียก่อนหรือหลังอาหารบ่มีผลนะครับขอให้กินเท่านั้นทุกอาการที่ว่ามานั่นดีขึ้นนะครับดีขึ้นอีหลีบ่ว่าสิ ตามที่ว่ามานั่นแหละนะครับ ดีแน่นอน แล้วสิใส่ระยะเวลาโดนปันใดใส่เวลาจากมือที่สิเห็นผลว่าที่แล้วแต่อาการที่ว่ามานะพี่น้อง ถ้าโรคกระเพาะอันซี่ก็ประมาณจากเจ็ดมื้อถึงสิบมื้อถ้าบ้านหมุนวิงเวียนน้ำในหูบ่ท่อกัน ประมาณจากสองอาทิตย์นะครับ ถ้าไตยังซี่ก็หรือว่าพวกเท้าขาบวม ไอ้ยังเสียนะพี่น้องก็ประมาณเดือนขึ้นนะครับ อันนี้อยู่ที่แต่แล้วแต่อาการของแต่ละคนนั่นแหละนะครับ อันนี้เขาก็ แบบเป๊ะๆมันบ่มีดอก อันนี้แค่ต้นหญ้าต้นสมุนไพรธรรมดาบ้านเขานะ นี่คือทางเลือกทางออกที่อีสานพระเจ้าเอามาบอก แต่เห็นผลนี่ถ้าน้ำบ้านเขาหาบ่ยากทำบ่ยากสิยากแน่แต่คนในเมืองที่สิ <laughs> ที่สิยากแน่นะพี่น้อง หรือถ้าอยากหาก็ออกมานอกทงนะครับ อันนี้มีอยู่ทั่วไปนะครับบ่ต้องซื้อก็หาได้นะครับก็ด้วยผู้ใดเป็นตามที่ว่ามานะพี่น้อง นี่ของบ้านบ้านเขาเอง หาง่ายเฮ็ดไอ้ทำได้นะครับบ่ต้องไปพึ่งผู้ใดดอก พึ่งเจ้าของนี่แหละ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์สวัสดีครับ